นี่ครับ จะไปอยู่กัน มันก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะวิ่งกลับไป โอเคเดี๋ยวเราจะเจอกัน ไม่ใช่ เราไป เจอ โอ้ยแล้ว เราจะไปตีประตูเราแกะจะแกะก่อน24ปีนี่เหรอ
อ่ารักษาไปนั่น ตีแล้วเอาตัวเรือตัวละตุ้มตี ตีอ่ะ
อืม
ฮะ ไม่ชอบเล่นอันนี้แล้วก็กลัว
ไม่ ไม่ใช่ ก็ไม่มีอะไรตอบโจทย์หนูก็อยู่ห้องนี้อะ แล้วก็หา
ไปเลยนะทำไมเอาเงินไปทำไม จำทำไมพ่อนะ
จะมาเข้าแล้วเหรอ มีของให้ไปไง อย่ามาตีประตูฉันละ
สองสายก็ไม่มาเลยอัน
71ไม่มีที่อื่นให้ไปไง ประตูคนอื่นไม่ไปตีล่ะ ประตูตีประตูฉันตรงนี้ชาติหน้าก็ตีไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ออกมาทำไมอ่ะ ขอบคุณไปแล้ว อย่าอย่าอย่า ขี้เกียจเนี่ย ตีทิ้งให้พังไปเลย เออ เออฉลาดเลย เอ้าจะไปทำไม เออสร้างใหม่ก็ได้วะ ประตูพังแล้วไม่ตีประตู เข้ามาได้แล้ว เออเข้าเลย เดินเลี้ยวมา เออเลี้ยว เออ มา
คุณไม่เก่งเลขใช่ไหม เลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะคุณต้องการ IQ สูงสำหรับเกมนี้
เนาะ
ฉันไม่เคยเจอ noob ขนาดนี้มาก่อน
เล่นกับแม่มั่งได้ไหมอย่าเล่นโทรศัพท์ได้ไหม
ลองอีกครั้ง
ก็เวลาแม่เล่นกับหนูเวลาหนูเล่นกับแม่แม่ก็ไปเล่นโทรศัพท์
คุณเชื่อมไดโนเสาร์เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างทีมที่ดีที่สุด คุณต้องคำนวณว่าต้องใช้จำนวนไดโนเสาร์ตัวใหญ่กี่ตัว
เวลาหนูเล่นโทรศัพท์ แม่
และคำนวณความเสียหายที่ไดโนเสาร์ของคุณจะทำกับบิ๊กบอส
ก็มาเล่นกับหนู คืออะไรอ่ะ
คุณสมองนิ่มหรือเปล่า
ปิดมา
ลองอีกสิ
โอ้ บัง นี่เลย อะไรเนี่ย
พอยังเนี่ย พอแล้ว นิ่ง